สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีค่ำคืนนะครับของเดือนตุลาคมครับกับปลายเดือนครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมก็มาอยู่แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะครับก็คือห้าง iconsiam ครับ iconsiam ก็เปิดในราวๆประมาณปีพ.ศ. 2019 ครับในช่วงโควิดครับ ท่านผู้ชมครับผมจะมาพาทุกคนมาดูว่า ทำไมครับห้าง iconsiam เปิดได้ไม่นานแต่ทำไมเป็นห้างที่ติดหูแล้วก็ขึ้นชื่อครับขึ้นชื่อมากในหมู่นักท่องเที่ยวระดับโลกเลยครับทุกคนว่าใครมาที่ กรุงเทพมหานครครับหนึ่งก็คือนี่ครับต้องมาเช็คอินครับ ที่ห้าง iconsiam ตรงนี้นี่ครับอันนี้จะให้ดูบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับจะให้ดูครับว่ามีความสวยงามมากน้อยแค่ไหน ก็ไม่แปลกใจครับว่าทำไมครับที่นี่ครับถึงได้รับความนิยมมากมายขนาดนี้ครับด้านหลังก็คือจะเป็นresident เป็นที่พักแล้วก็เป็นโรงแรมหรูระดับ5ดาวนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ก็โอเคก่อนที่จะดูบรรยากาศโดยรวมของข้างนอกนะครับผมจะพาทุกคนไปดูด้านในครับว่าห้าง iconsiam นะครับทำไมถึงได้รับความนิยมโอเคแหละครับภายนอกมันดูสวยงามมากแต่ว่า นอกจากความสวยงามแล้วครับข้างในนะครับเขามีอะไรที่ ดึงดูดให้กับคนนักท่องเที่ยวครับเข้ามา จับจ่ายใช้สอยหรือเลือกที่จะเดินทางมาที่นี่กันทุกคนไปดูข้างในเลยครับนี่ครับ ก็น่าจะเป็นต้นคริสต์มาสนะครับกำลังจะ ขึ้นโครงขึ้นร่างแล้วครับ ครบรอบ5ปีในการเปิดนะครับทุกคนเห็นไหมครับfifth anniversary ก็คือใน5ปีในการเปิดของห้าง iconsiam โอ้โหทุกคนให้ดูนะครับอันนี้คือบรรยากาศด้านในทางเข้านะครับทุกคนสวยงามจริงๆเลย นี่ครับทุกคนไปดูครับว่าข้างใน มีอะไรสวยงามบ้าง iconsiam ก็เปิดตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มนะครับท่านผู้ชม ไปดูครับ ไปดูความสวยงามคือ อาจจะเป็นสถานที่ของเอกชนไม่ค่อยใช่ของรัฐบาลแต่ท่านผู้ชมครับ มันเป็นสิ่งที่เชิดหน้าชูตาให้กับ ประเทศเราได้ดีเลยครับแล้วก็ดึงดูดเม็ดเงินให้กับนักท่องเที่ยวเยอะมากนะฮะ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ ในชั้นล่างชั้น G นี่ครับของ iconsiam จะมี เป็น food fair หรือว่าเป็น food court food center นะครับที่น่าสนใจมากๆครับเขาจะรวม ผลิตภัณฑ์สินค้าของกินของใช้ทุกอย่างในบ้านเรานะครับมาไว้ที่นี่ครับแล้วทีมงานนะครับหมายถึงว่าทีมงานที่จัดตกแต่งนี่ครับก็จะสับเปลี่ยนเวียนไปนะครับจะเป็นทีมงานใน ของทางภาคเหนือภาคกลางภาคใต้และแต่ช่วง season หรือว่าเทศกาลครับทุกคนนี่ฮะ อย่างเช่นช่วงนี้24 ตุลานะครับ24 ตุลาถึง5 พฤศจิกายนนะครับได้เป็น แซ่บสถานเมืองสุขสยามนะครับ น่าจะเป็นทีมงานทางอีสานนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมครับคราวที่แล้วมานะครับจะเป็นงานตลาดน้ำครับแต่ว่าวันนี้จะเป็นงานทีมของทางอีสานครับงานทางอาหารอีสานไปดูด้วยกันทุกคนนะครับว่ามีอะไรบ้าง กลางคืนก็ยังคึกคักนะครับทุกคนเห็นไหมครับ การจัดไฟจัดแสงมันสวยงามมากนี่ฮะทุกคนการตกแต่ง ก็ไม่แปลกใจครับว่าทำไมครับที่นี่ได้รับความนิยมมากเห็นไหมครับทุกคนสวยงามจริงๆเลย นี่ช่วงประมาณ2 ทุ่มนะครับห้างที่นี่ก็ยังคึกคักอยู่เลยครับมันคล้ายๆกับเป็นบาซ่าเลยครับทุกคนเป็นถนนแบบ market night market เลยนะครับ มีของขายเยอะมาก นี่ครับ โหทุกคนร้านชุดไทยก็มีนะครับเห็นไหมฮะตอนนี้ชุดไทยเป็นกระแสมากชุดไทยที่นี่ก็มีให้เช่านะครับทุกคนนอกจากวัดอรุณนะครับที่ iconsiam นี่ครับก็มีชุดไทยให้เช่าด้วย เห็นไหมครับการตกแต่งลวดลายต่างๆนะครับเขาจะสับเปลี่ยนไปตามเทศกาลหรือว่าตามทีมงานนะครับ อย่าง 24 ตุลาจนถึง 5 นะครับก็ประมาณเกือบๆ2 อาทิตย์ครับที่เขามีงานออกแบบออกร้านนี่ครับเป็นอาหารแนวสไตล์อีสานนี่ครับเห็นไหมทุกคน ดูน่าสนใจมากเลย สิ่งหนึ่งนะครับที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเพราะว่าการเดินทางมาที่นี่นะครับค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากเรามีทั้งรถไฟฟ้าสายโกไลน์นะครับมีเรือบริการจากท่าเรือ สะพานสาทรครับแล้วก็มีเรือของ iconsiam บริการจากท่าเรือศรีพระยานะครับมาที่นี่แล้วก็เรือของ iconsiam จากสาทรก็มาที่นี่ได้เช่นกันครับทุกคนราคาไม่แพงครับประมาณ10 บาทต่อ1ท่านฮะ นี่ครับ นี่ครับสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ดีก็คือ ศูนย์อาหารครับนี่ครับอาหารหลากหลายมากนี่ฮะ ออกแนวคล้ายๆเป็นสตรีทฟู้ดนะครับทุกคนสตรีทฟู้ดแต่ว่าอยู่ในห้างครับบรรยากาศดีครับดูไม่วุ่นวายมากในช่วงเย็นๆแบบนี้ครับทำให้นักท่องเที่ยวครับสามารถ enjoy ในการกินได้เลยครับ ไม่เฉพาะคนต่างชาตินะครับคือคนไทยที่อยู่ทางเหนือ ทางใต้นี่ครับหนึ่งในโปรแกรมที่เขามากรุงเทพก็ต้องมาแวะชิมแวะเที่ยวก็คือนี่ครับต้องมาเดินห้าง iconsiam นี่ครับทุกคนนี่ครับ กุ้ง lobster ตัวใหญ่ๆเห็นไหมทุกคนก็ยังมีอยู่ครับนี่ครับ ข้าวเหนียวมะม่วงช่วงนี้ก็ยังมีอยู่นะครับทุกคนแต่ว่าราคาก็อาจจะแอบแพงนิดนึงนี่ครับ ของอบแห้งนี่ครับเป็นของขึ้นชื่อของบ้านเรามะม่วงแห้งครับมะม่วงหิมพานต์นี่ครับ เห็นไหมครับก็เป็นแหล่ง นิยมของชาวเอเชียโดยเฉพาะชาวมาเลชาวจีน ชาวเวียดนามครับมาซื้อครับ อันนี้คือในส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับนี่ว่าทำไมไม่แปลกใจว่าทำไม ที่นี่ครับเป็นที่นิยมแล้วก็เป็นแหล่ง ขึ้นชื่ออันดับต้นๆเลยครับของบ้านเราแล้วก็เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยครับ เห็นไหมครับทุกคนสวยงามไหมฮะข้างในนี่ฮะ โอ้โฮทุกคน อันนี้ให้ดูครับก็ทำอุโมงค์สวยงามมากครับ detail กับรายละเอียดเห็นไหมครับทุกคนเนี่ย ผมมาที่นี่บ่อยครั้งมากแต่มาทุกๆครั้งก็แทบจะไม่เบื่อเลยครับไม่เบื่อเลยเพราะว่ามันมีของที่แบบแปลกหูแปลกตาเยอะแยะมากมายเลยครับเนี่ย เสื้อผ้าพวกนี้ไม่ใช่เสื้อผ้าแนวแบรนด์เนมหรือว่าอะไรครับเป็นเสื้อผ้าแนวแฟชั่นออกแบบดีไซน์โดยคนบ้านเรานี่ครับเครื่องเงินครับเครื่องเงินเครื่องเขินแบบนี้ครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับทุกคนของแห้งนะครับที่ค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมนะครับอย่างเช่นในห้างของซูเปอร์มาร์เก็ตแถวๆราชดำรินะครับก็จะมีทุเรียนแห้งนะครับมะม่วงแห้งนะครับของกินเนี่ยตรงนี้ก็มีนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าราคาจะสูงไหม นี่ครับมาที่นี่ครบทุกสิ่งอย่างเลยครับท่านผู้ชม จิวเวลรี่ครับแล้วจิวเวลรี่มุกพลอยอยู่ตรงข้ามกับผลไม้เห็นไหมครับทุกคนนี่ฮะ มาที่เดียวจบทุกเรื่องครับจริงๆนี่ฮะ นี่ครับที่เป็นกระแสนะครับผลไม้แห้งอบแห้งของแห้งนี่ครับทุกคนที่นี่ก็มีนะครับไม่ต้องไปถึงบิ๊กซีราชดำริก็มีครับที่นี่ก็มีจำหน่ายมีขายครับนี่ฮะ นี่ครับเป็นพริก คั่วพริกแห้งครับพริก กระป๋องเองไหมครับทุกคนเห็นไหมครับนี่ สินค้าแนวใหม่นี่ข้าวเกรียบปลาหลังเขียว นี่ครับเป็นของดีเมืองใต้ บางสิ่งบางอย่างเราไม่เคยลองนะท่านผู้ชมที่นี่ก็มีไม่แพงนะครับ50 บาทต่อ1ชุดเห็นไหมครับนี่ครับก็ราคาก็สามารถเราซื้อทานได้ครับนี่ฮะ โรตีสายไหมเห็นไหมทุกคนนี่ครับที่นี่ก็มีครับไม่ต้องไปถึงอยุธยาก็มีเห็นไหมครับเนี่ย มีสายไหมนี่ครับขนมเป็นกล่อง แพ็คสวยงามนะทุกคนเห็นไหมครับมันสวยงามแล้วก็เหมาะสำหรับเป็นของฝากนะครับให้กับญาติผู้ใหญ่หรือว่า ของขวัญนะครับเนี่ย นี่ครับกะละแมว้าวทุกคนเห็นไหมฮะ เป็นผลไม้เป็น ผลิตภัณฑ์ของบ้านเรานะครับที่เอามาแปรรูปแล้วก็ส่งเสริมนะครับให้กับ ชาวเกษตรกรบ้านเราครับให้มีรายได้ครับท่านผู้ชม ถ้าอยากรู้ว่าละชุดไทยฮิตไม่ฮิตทุกคนนี่ครับทั้งตึกตรงนี้นะครับทุกคนในห้องแถวตรงนี้คือเป็นร้านชุดไทยนะครับเห็นไหมฮะ ฝั่งนี้ก็มีให้เช่าชุดไทยนี่ครับ คือลูกค้าสามารถเช่าที่นี่แล้วก็นั่งเรือนะครับไปยังวัดอรุณได้เช่นกันครับแล้วชุดที่นี่สวยงามมากแต่ผมคิดว่าราคานะครับน่าจะแอบแพงนิดนึงเพราะว่า มันอยู่ในห้างครับนี่ตัวของห้าง นี่ครับ แพ็กเกจนี่ครับราคาเริ่มต้นที่599 บาทเห็นไหมทุกคนนี่ครับ ก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่าที่นี่คือห้าง ถ้าไม่อยากจะไปแบบแดดร้อนก็สามารถเขาจะมีสตูดิโอตรงนี้ให้ถ่ายเห็นไหมครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับมีไฟ มี prop ทุกอย่างให้พร้อมเลยครับทุกคนนี่ครับสวยงามมาก ท่านผู้ชมนะครับที่อยู่แถวๆกรุงเทพหรือว่ามีโอกาสเข้ามาเที่ยวกรุงเทพนะครับในช่วงประมาณเนี่ยครับตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นตุลาแล้วก็จนถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ ก็งานของ iconsiam นะครับ ก็จะเป็นงานทีมอาหารแนวอีสานนะครับ ทุกคนนะครับ ก็มาลองมาชิมกันได้ครับ ทุกคนนี่ครับ สวัสดีครับทุกคนสวยงามไหมครับ การตกแต่ง ของที่นี่ครับทุกคนให้ดูสวยงามมากเลย ไม่แปลกใจว่าทำไมที่นี่ครับ มันถึงได้รับความนิยมฮะทุกที่ทุกจุดนะครับ สามารถถ่ายรูปได้หมดเลยครับ เพราะมันสวยงามจริงๆเลย ครับท่านผู้ชมสิ่งหนึ่งนะครับที่ดึงนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวที่ iconsiam เพราะว่า ในช่วงเวลาประมาณสักนะครับ2 ทุ่มนะครับก็จะมีงานแสดง แสงสีเสียงแล้วก็น้ำพุนะครับ อยู่หน้า บริเวณห้างครับทุกคนเห็นไหมฮะ ว้าวทุกคนสวยงามมากนะครับ คือรอบแสดงก็จะมีรอบประมาณ6 โมงครึ่งนะครับ รอบแรก แล้วก็รอบต่อไปก็จะเป็นรอบนะครับ2 ทุ่มนะครับวันละ2รอบนะครับท่านผู้ชมนะฮะเห็นไหมฮะ การแสดงน้ำพุก็ไม่ได้ใช้เวลานานมากนะท่านผู้ชมประมาณสัก20 กว่านาทีกว่าๆนะครับ ทุกคนแต่ว่าสวยงามครับเบื้องหลังของน้ำพุก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ตึกสวยๆของกรุงเทพมหานครครับ ทุกคนเห็นไหมฮะ นี่แหละครับทำไม เหตุผลหนึ่งว่าทำไมห้าง iconsiam ถึงเป็นห้างที่ ติดอันดับโลกเลยครับทุกคนแล้วก็ทุกคนต้องพลาดไม่ต้อง ต้องมาที่นี่ให้ได้ครับทุกคนนะฮะ แสดงน้ำพุนะครับ ประกอบแสงสีเสียงที่นี่ก็ จัดแสดงให้ชมฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ครับท่านผู้ชมนี่ครับนะฮะก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่า ทำไมครับทำไมห้าง iconsiam เป็นห้างระดับโลก แล้วก็เป็นที่นิยมเป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวครับ ให้มาเที่ยวที่นี่นะครับ ทุกคนเห็นไหมฮะ แล้วในช่วงปีใหม่นะครับ ก็จะมีงานจัดเคาท์ดาวน์ที่นี่ยิ่งใหญ่ระดับโลกนะครับ มีการจัดพลุมีคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่เลยครับ ทุกคน ว้าว นี่ครับ สวยงามจริงเลยครับทุกคนเห็นไหมฮะ เป็นสิ่งเชิดหน้าชูตาได้เลยว่าประเทศไทยโดยเฉพาะเมืองหลวงของเรากรุงเทพมหานครครับ ก็เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวจริง ๆ ครับ โดยสมบูรณ์แบบเลยครับ อ้าวทุกคนนี่โชว์จบแล้ว อันนี้คือนั่งดูรอดูน้ำพุนะครับ ทุกคนนะครับ ก็จบแล้ววันนี้ก็หมดแล้วนะครับเห็นไหมฮะ ก็วันนี้นะครับผมก็พามาดูบรรยากาศสวยๆนะครับช่วงปลายตุลาเดือนนี้ก็ หน้าฝนนะครับก็อาจจะมีตกบ้างแต่ก็น้อยลงแล้วครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองช่วงปีใหม่นะครับส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าครับท่านผู้ชมแล้วก็ มีเทศกาลต่างๆเกิดขึ้นมากมายครับอย่างไทยก็มีงานลอยกระทงครับมีงานคริสต์มาสนะครับในช่วงประมาณปลายๆเดือน ธันวาครับสำหรับชาว ยุโรปหรือว่า ต่างประเทศครับนี่ฮะ ของห้างตรงนี้นะครับก็จะมีงานอีเวนต์ต่างๆเกิดขึ้นนะทุกคนอย่างช่วงนี้ก็จะมีงานนี่ครับเป็นงานพวกแนวออกการ์ตูนนะครับของดิสนีย์แลนด์นี่ครับนี่ครับก็คนก็จะมาถ่ายรูปนี่ครับเนี่ยก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมการ ท่องเที่ยวแล้วก็โปรโมทนะครับให้คนมาเดินเที่ยวที่นี่นะครับทุกคนเห็นไหมฮะ การจัดแสดงแบบนี้ก็อยู่แค่ประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับเขาก็จะเปลี่ยนเป็นงานแสดงอีเวนต์ใหม่ๆเกิดขึ้นเรื่อยๆครับมันก็ดูไม่เบื่อครับมีเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับนี่ฮะทุกคน สิ่งหนึ่งนะครับที่ดึงดูดนะครับให้นักท่องเที่ยวนะครับ มายัง iconsiam ก็คือ นี่ครับการล่องเรือ Dinner Cruise นี่ครับล่องเรือสำราญนี่ครับดูชมวิวนะครับเรือตรงนี้ก็จะล่องประมาณ2ชั่วโมงครับไปยัง เดี๋ยวนะครับผมไปยัง แถวแถวปากคลองตลาดครับผ่านวัดอรุณครับจะเห็นวิวสวยๆของวัดอรุณราชวรารามครับ ผ่าน พระบรมมหาราชวังครับนี่ครับตอนกลางคืนก็จะสวยงามเหลืองอร่ามมากครับเรือก็จะไป ยูเทิร์นกลับตรงสะพานพระราม8นะครับสะพานแขวนพระราม8ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่สวยงามนี่ครับนี่ฮะทุกคน นี่ครับแล้วก็จะมีเรือของโรงแรมหรูๆริมน้ำนี่ครับมารับส่งบริการฟรีให้กับ นักท่องเที่ยวครับมาที่นี่ครับก็นี่ครับไม่แปลกใจว่าทำไมครับ iconsiam ถึงได้รับความนิยมครับเขาโปรโมท ทุกอย่างเลยครับแม้กระทั่งการล่องเรือดินเนอร์นะครับเนี่ยใครอยากล่องเรือโรงแรมต่างๆที่อยู่ริมน้ำก็จะมีเรือบริการรับส่งฟรีครับมาที่นี่ฮะเห็นไหมครับ สวยงามจริงๆเลยครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะว้าวแนะนำนะครับถ้าใคร มาเที่ยวประเทศไทยกรุงเทพมหานครช่วงนี้ครับ หนึ่งในนั้นก็คือ iconsiam ครับเราต้องมาเที่ยวมาดูครับมาดูความสวยงามมาดูว่าอย่างที่เขาพูดว่า เมืองไทยกรุงเทพมหานครเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวครับรายได้หลักเรามาจากการท่องเที่ยวจริงไหมนี่ครับก็ต้องมาดูให้เห็นกับตาครับผมอาจจะพูดอาจจะดูแบบดูเวอร์ดูแบบเกินจริงไปแต่ว่า โดยความเป็นจริงนะครับก็คือเราก็เห็นแล้วว่านักท่องเที่ยวความสวยงามของบ้านเราครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจสามารถที่จะเชิดหน้าชูตาให้กับ คนทั่วโลกได้เลยครับท่านผู้ชมนี่ครับ นะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็พาท่านผู้ชมครับมาเที่ยวดูบรรยากาศของห้าง iconsiam แล้วก็มา พูดคุยให้ฟังว่าทำไมครับเหตุผลอะไรทำไมห้างที่อยู่ริมแม่น้ำครับเพิ่งเปิดได้ไม่กี่ปีแต่ว่าสามารถที่จะแบบดึงดูดนักท่องเที่ยวสะกดนักท่องเที่ยวให้มาหลงใหลให้มาแบบมีความสุขความประทับใจที่นี่เพราะว่า iconsiam คือห้างที่รวมทุกอย่างจริงๆครับท่านผู้ชมมีสินค้าตั้งแต่สินค้าแบบแบกดินสินค้า handmade ทำมือไปจนถึงสินค้าระดับ high-end แบบ เยอะแยะมากมายเลยครับลูกค้าก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะซื้อสินค้าในราคาแบบไหนตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักแสนหลักล้านอะไรก็มีครับผู้ชมนี่ครับแล้วที่สำคัญนะครับนี่ครับทุกๆวันนะครับตอนเย็นๆนะครับก็จะมีงานแสดงแสงสีเสียงครับลานกิจกรรมตรงนี้ก็จะมีงานอีเวนต์ต่างๆมากมายครับผลัดเปลี่ยนกันไปไม่ซ้ำกันเลยครับทุกคนนะครับแล้วก็ ตรงท่าของห้างครับก็จะมีเรือนะครับ บริการครับก็ใครอยากนั่งเรือชมวิวนะครับในช่วงอากาศดีๆ เวลาดีๆแบบนี้ก็มีเรือสำราญนะครับเดิน พาท่องชมวิวของเจ้าพระยาในค่ำคืนแบบนี้ครับนี่ฮะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่เพิ่งติดตามมาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสำหรับคนที่กำลังจะเดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนอนหลับฝันดีเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ